บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสาม คุณแถลงข่าวเรื่องของฉันแล้วใช่ไหม ตะวันนาถามทันที คุณอธิบายยังไงบ้าง ผู้จัดการส่วนตัวถอนหายใจและกล่าวว่า ฉันพูดได้แค่ว่าคุณชอบเพลงนี้มากเกินไป และมีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องของเพลงมากเกินไป ท้ายที่สุดแล้วคุณเป็นนักร้องมืออาชีพและคุณทุ่มเทให้กับการแสดงมาก ตะวันนาพูดอย่างไม่ยี่แหระว่า จริงๆแล้วฉันไม่ชอบเพลงนี้เท่าไหร่ มันไม่ดีเท่ากับเพลงที่ฉันแต่งเอง ทางฝั่งผู้จัดการส่วนตัวนั้นดูเขินอายนิดหน่อย ตะวันนาเป็นคนที่มีความหลงใหลในดนตรีมาโดยตลอด ท้ายที่สุดแล้วเธอก็แตกต่างจากกู่ชิวอี้ เพราะกู่ชิวอี้ไม่ได้จบเอกดนตรี และเธอไม่สามารถแต่งเพลงหรือเรียบเรียงดนตรีเองได้ ต่างจากตะวันนาที่แต่งเพลงเกือบทุกเพลงด้วยตัวเอง โดยทั่วไปนักร้องนักแต่งเพลงมักไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเพลงของคนอื่นมากนัก ไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการแต่งเพลงของตะวันนาที่อยู่ในระดับโลกในวงการเพลงป๊อป ผู้จัดการส่วนตัวก็รู้จักนิสัยของเธอเช่นกัน จึงกระซิบกับเธอว่าการแถลงข่าวแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว ไม่เช่นนั้น หากมีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้น คุณจะกลายเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน อย่าลืมว่าคุณมีแฟนแล้ว และในสายตาของสาธารณชนความสัมพันธ์ของคุณก็มั่นคงมาโดยตลอด ตะวันนาโบกมือและพูดอย่างหงุดหงิด ฉันรู้แล้วงั้นก็เอาตามนั้น ถ้ามีปัญหาอะไรอีกในภายหลัง คุณสามารถจัดการมันได้ หลังจากนั้นเธอจึงถามตัวแทนว่า คุณเย่กับคุณหนูกู่อยู่ที่ไหน ในห้องแต่งตัวค่ะ โอเค ตะวันนาไม่มีความตั้งใจที่จะเสียเวลาไปกับผู้จัดการส่วนตัวของเธอ และเดินอย่างรวดเร็วไปที่ห้องแต่งตัว ในห้องแต่งตัวกู่ชิวอี้และเย่เฉินได้ยุติสถานการณ์ที่ทำให้เย่เฉินรู้สึกสูญเสียแล้ว ทว่ากู่ชิวอี้มีความสุขเป็นพิเศษ เพราะว่าเธอจูบเย่เฉิน ดังนั้นเธอจึงไม่ได้กดดันเย่เฉินต่อไป สิ่งนี้ทำให้เรื่องต่างๆยากลำบากสำหรับเย่เฉิน เพราะเขาประสบปัญหาในการปรับความคิดของเขา ท้ายที่สุดแล้ว จูบอันเร่าร้อนเมื่อสักครู่นี้คงกินเวลานานมาก และเป็นครั้งแรกสำหรับเขา ตะวันนาเคาะประตูและกู่ชิวอี้ก็พูดทันทีเข้ามา จากนั้นตะวันนาก็ผลักประตูเปิดและเดินเข้ามา กู่ชิวอี้เห็นเธอและพูดด้วยรอยยิ้ม ยินดีด้วยตะวันนาการแสดงวันนี้สมบูรณ์แบบมาก ฉันรู้สึกว่านี่คือคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดของคุณ ใช่ ตะวันนาพูดอย่างตื่นเต้นว่า ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ฉันไม่เคยแสดงได้สดใสเท่าวันนี้เลย ฉันร้องทุกเพลงอย่างสุดความสามารถแล้ว หลังจากนั้นเธออดไม่ได้ที่จะมองไปที่เย่เฉินที่เงียบอยู่ข้างๆ และพูดด้วยสีหน้าเขินอายว่า คุณเย่ฉันขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันตื่นเต้นบนเวทีมากเกินไปหน่อย เมื่อเย่เฉินเดินลงมาจากเวที เขาคิดว่ามันน่าเขินอายมาก แต่หลังจากที่ถูกกู่ชิวอี้ทำให้เขินอายเพิ่มมากขึ้น เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตะวันนาทำนั้นดูไม่สำคัญ เขาจึงพูดอย่างใจเย็นว่า ไม่เป็นไรผมเข้าใจ แต่คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกไม่งั้น ผมจะเลิกแสดง ตะวันนาไม่คิดอยู่แล้วว่าในคอนเสิร์ตสามครั้งถัดไปที่เมืองเย่นอชิง จะได้จูบเย่เฉินผ่านหน้ากากทุกครั้ง ครั้งนี้เพียงครั้งเดียวนางก็พอใจมากแล้ว จึงรีบสัญญาว่าอย่ากังวลเลยคุณเย่ในครั้งหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก กู่ชิวอี้ยิ้มและกล่าวว่า ตะวันนามันดึกแล้ว เราต้องกลับแล้วในคืนนี้คุณควรพักผ่อนให้เพียงพอ พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตอีกไม่ใช่เหรอ บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ตะวันนาพยักหน้าและถามเธอ ชิวอี้วันมะรืนนี้คุณกับคุณเย่มีแผนอะไรไหม ฉันมีวันหยุดวันมะรืนนี้ ฉันอยากไปเดินเล่นรอบๆเมืองเหยียนชิงไปปีนกำแพงเมืองจีนเยี่ยมชมพระราชวังต้องห้าม และอื่นๆ กู่ชิวอี้ยิ้มและกล่าวว่า ถ้าคุณไปปีนกำแพงเมืองจีน คุณคงต้องมีบอดี้การ์ดอย่างน้อยหลายสิบคน ไม่เช่นนั้นแฟนๆจะล้อมรอบคุณแน่นอน ตะวันนาจึงถามนางว่า แล้วถ้าฉันจะปลอมตัวล่ะได้หรือไม่ มันยากนะ กู่ชิวอี้ส่ายหัวและพูดว่า คุณเป็นชาวต่างชาติดังนั้น คุณจึงโดดเด่นมาก นอกจากนี้แฟนคลับจะสามารถเห็นลักษณะทางกายภาพของคุณได้อย่างแน่นอน แม้ว่าคุณจะห่อตัวแน่นแค่ไหน ก็ต้องมีคนจำคุณได้ ฉันควรทำยังไงดี ตะวันนาพูดด้วยความเสียใจ ฉันอยากไปดูจริงๆนะ กู่ชิวอี้ยิ้มและกล่าวว่า คุณสามารถไปได้เพียงแค่ไปอย่างเปิดเผย แต่จะไม่มีความเป็นส่วนตัวฉันไปเป็นเพื่อนคุณได้ แต่พี่เย่เฉินไปไม่ได้แน่นอน เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า เป็นเรื่องดีสำหรับพวกคุณสองคนที่จะออกไปสนุกสนาน เดินเล่น และเที่ยวชม และให้แฟนคลับชาวต่างชาติของตะวันนาได้เห็นว่าจีนที่แท้จริงเป็นอย่างไร และทำให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้น ตะวันนาถามด้วยความสงสัย คุณเย่ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงไปกับพวกเราไม่ได้ คุณก็เป็นหนึ่งในทีมของเราเหมือนกันนะ เย่เฉินยิ้มและถามเธอว่า ผมเป็นอะไร ผู้จัดการฮวงจุ้ยไม่ใช่เหรอ ผมรับผิดชอบฮวงจุ้ยของสถานที่จัดคอนเสิร์ตของคุณ ในสถานการณ์ปกติ ผมจะไปกับคุณเพื่อปีนกำแพงเมืองจีน และเยี่ยมชมพระราชวังต้องห้ามได้อย่างไร กำแพงเมืองจีน และพระราชวังต้องห้ามมีประวัติศาสตร์จีนมาหลายร้อยหลายพันปี และพระราชวังต้องห้ามเป็นพระราชวังหลวง ไม่ใช่หน้าที่ผมในฐานะปรมาจารย์ฮวงจุ้ยที่จะให้คำแนะนำแบบมั่วซั่ว กู่ชิวอี้ที่อยู่ข้างๆเขาก็พูดซ้ำ ใช่เป็นเรื่องแปลกที่พี่เย่เฉินไปกับเรา และออกไปเที่ยว ภรรยาของเขาจะต้องสับสนแน่นอนเมื่อเธอเห็น นอกจากนี้พี่เย่เฉินไม่ชอบปรากฏตัวในที่สาธารณะ ถ้าเขาออกไปกับเรา มันจะถูกแพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ตอย่างแน่นอน เป็นอย่างนั้นจริงหรือ ตะวันนารู้สึกเสียใจเล็กน้อย เนื่องจากนางอยากใกล้ชิดกับเย่เฉินมากขึ้น เดิมทีนางอยากใช้ประโยชน์จากช่วงพักเพื่อออกไปเที่ยวกับเย่เฉินและกู่ชิวอี้ แต่นึกไม่ถึงว่าเย่เฉินจะยังไม่เต็มใจปรากฏตัวต่อสาธารณะ ในสถานการณ์เช่นนี้ เธอรู้สึกขยะแขยงกับอัตลักษณ์ของตนเองในฐานะศิลปิน และเธอไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเลย หากทั้งเธอและกู่ชิวอี้ไม่ใช่ดารา พวกเขาทั้งสามคนก็แค่ออกไปเดินเล่นที่ไหนสักแห่ง โดยที่ไม่ดึงดูดความสนใจจากคนอื่น เธอพูดกับกู่ชิวอี้อย่างหมดหนทางได้เพียงว่า งั้นเราก็ไปด้วยกันเถอะฉันเชื่อว่าหลังจากคืนนี้จะต้องมีการค้นหาเกี่ยวกับพวกเราอย่างร้อนแรงแน่นอน เรามาเริ่มลงมือกันในขณะที่ยังมีแรง และพูดเกินจริงเกี่ยวกับเพื่อนสนิทต่อหน้าสื่อกันเถอะ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการโปรโมทประเทศจีน ขณะที่เธอกล่าวเธอได้มองเย่เฉินและพูดอย่างจริงจัง คุณเย่จริงๆแล้วคำอธิบายเกี่ยวกับจีน โดยสื่อตะวันตกหลายๆ สื่อนั้น มันไร้เหตุผลฉันไม่เคยมาจีน เพื่อจัดคอนเสิร์ตมาก่อนเลย เพราะถูกพวกเขาชักจูง ฉันมักคิดว่าจีนไม่ดีล้าหลัง ยากจน และเป็นประเทศปิด แต่เมื่อฉันมาที่นี่จริงๆ ฉันพบว่าจีนเป็นประเทศที่เป็นมิตร เปิดกว้างพัฒนาแล้ว และทันสมัยที่สำคัญที่สุดคือ มีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่ยาวนาน หากมีโอกาสให้ชาวตะวันตกได้เห็นจีนที่แท้จริง ก็ถือได้ว่าฉันกำลังล้างมลทินให้กับชื่อเสียงของจีน เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจทันใดยิ้ม และกล่าวว่า ดีจังที่คุณคิดแบบนั้น ผมจะให้ผู้คนช่วยกระจายข่าวนี้บน ติ๊กต็อก ล่วงหน้าเพื่อดึงดูดบล็อกเกอร์วีชื่อดังให้มาทำการถ่ายทอดสดมากขึ้น ตะวันนาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ไม่มีปัญหาฉันยังมีเวลาว่างอีกสองหรือสามวันก่อนจะไปเซี่ยงไฮ้ ฉันจะเดินเล่นและชมเมืองเหยียนชิงให้มากขึ้น ณ จุดนี้ตะวันนาคิดกลเม็ดนี้ออกแล้ว และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ในอนาคตฉันอาจจะต้องหาวิธีถ่ายทอดสดในเมืองไหนก็ได้ของจีน และแสดงด้านที่แท้จริงที่สุดของทุกส่วนของจีนให้โลกได้เห็น เย่เฉินยกนิ้วโป้งให้เธอและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ดีมาก หากรัฐบาลจีนของเรา ขอให้คุณเป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยว คุณต้องตกลงนะ ตะวันนาพูดโดยไม่ลังเลว่า ถ้าเขาเชิญฉันได้ ฉันก็จะตอบตกลงแน่นอน นับเป็นเกียรติของฉัน